Three in one ซื้อท่อออกท้ายไปใดอันเดียวได้ถึงสามอย่าง โอเคสวัสดีครับแหมเหมือนกันนะฮะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ มาไขข้อข้องใจเรื่องกับท่อดีกว่าครับ บางลูกค้าบางคนนะครับยังมาบอกผมนี่ครับบอกว่าอยากได้ท่อสามนิ้วนะครับ รถอยู่ที่สองร้อยม้าหรือสามร้อยม้าคือรถ remap มานะครับอยากได้ท่อสามนิ้วเพื่อที่ขยายให้ท่อใหญ่ขึ้นครับ เห็นไหมอันนี้มาดูครับอันนี้คือท่อเดิมอันนี้ท่อเดิมทั้งหมดของลูกค้าของรถรถนะครับ หนึ่งจุดเก้า หรือทั่วไปก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือ cat นะครับ cat ลงมาก็จะเป็นท่อนกลาง ก็มีพัก เดี๋ยวน้องให้น้อง research ให้ดูนะครับว่า เยอะแค่ไหนนะครับนี่มันยาวแค่ไหนทีนี้สังเกตไหมครับเห็นไหมครับ อันนี้ cat อันนี้มีไว้ต้านนะครับรถเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดามันจะมี cat เหมือนกันหมดนะครับอันนี้ช่วงคือ cat ช่วงนี้ยาวมานี่สังเกตไหมครับข้องอมานี่ปุ๊บเข้าแรงต้านตรงนี้นะครับแล้วก็ลงมานี่ปึ๊ดมาตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ สังเกตทำไมท่อมันถึงมันถึงต้องดัดจริงๆมันยิงตรงมันจริงมันยิงตรงกันเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่มันยิงตรงกันเลยครับนู่นก็ตรงกันเลย เห็นไหมครับ นี่มันถึงเขาก็ยิงมานี่โค้งปึ๊บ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 อ่าแล้วลงปึ๊บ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  บางคนบอกว่าเอ้ยอาจจะโค้งเพื่อหลบหลบตัวรถมีส่วนนะฮะแต่เล็กน้อยมากนะครับแต่ปัจจัยสำคัญจริงนี่ครับ มันเอาไว้อ่าต้านนะครับ มันท่อมันจะทำเพื่อให้มีแรง torque นะครับนี่ นี่ รถมันต้องมีสองสองส่วนผสมกันนะครับคือ torque กับม้าอ่ารถเดิมๆประมาณนี้เลยครับก็ต้องมี torque ช่วยอยู่นะครับ สังเกตไหมครับถึงจะต้องมีป้องไว้ โค้งมาระยะโค้งเท่ากันเลย นี่ระยะโค้งมานะครับแปดสิบองศานะครับไม่ถึงเก้าสิบนะครับ โค้งลงมา นี่ข้อไว้เห็นไหมครับ ข้อพวกนี้เป็นข้อกักลมนะครับนี่เป็นข้อกักลมนะครับ อันนี้ก็สูตรเกียร์โต้นะครับ เห็นไหมครับนี่คือกักลมไว้ กักลมไว้ในที่นี้นิดเดียวก็เห็นผลนะครับนี่ครับเหมือนกันครับเห็นไหมครับคือเขาดัดนิดเดียวเอง นี่ครับดัดแค่นี้แค่นี้เห็นไหมครับ แล้วก็รถเกียร์ออโต้นะครับทำไมต้องใส่พักต้องใส่พักเพราะว่าหนึ่ง มันดังนะครับเพราะเป็นเกียร์ออโต้มันจะดังแต่จริงๆแล้ว torque จริงๆมันอยู่ที่ ตรงนี้ครับจุดจุดสำคัญอยู่ที่ตรงคอนี่ ตรงคอนี่สำคัญสุดนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่ารถเราเหยียบคันเร่ง เหยียบไปยกแล้วเติมอีกทีนึง มันต้องใช้ลมนะครับเพื่อต้าน ต้านเพื่อที่มี torque นะครับเพื่อมีแรง torque เพื่อเกียร์ต่อไปนะครับเนี่ยอันนี้คือ ที ดี ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำเปล่าๆนะครับขึ้น dyno ด้วยนะครับนี่เห็นไหมฮะจะมีจะมี มีป้อง ป้องครับ หนึ่งถามว่าทำไมเราไม่ดัดแบบแบบแบบนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งพอรถเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงแล้วต้องการ รอบต้นที่มากขึ้นนี่ครับพวกนี้ช่วยได้นะครับสมมุติว่าตัวผมเนี่ยครับปากคือโทโบ ลูกค้าลองลองงี้นะครับ ปากคือโทโบอันนี้คือท่อนะครับอันนี้คือปาก อันนี้คือคอ ลูกค้าลองเป่า เป่าเข้าแล้วดูดออกเป่าเข้าแล้วดูดออก ลูกค้าลองขยายนะครับให้พอดี กับกับกับตัวเรานะครับ ขยายกลางกับล่างนะครับให้ให้พอดีนะครับสมมุติปลายเล็กไป เป่าเห็นไหมครับปากก็จะพองนะครับขยายตรงนี้ให้พอดีแล้วก็เลือกระหว่างกลางนะครับดูดเข้า นี่ครับรถเป็นหลักการเดียวนะครับคายออก และดูดกลับมาใช้งานมันต้องมีตอนที่ยกคันเร่งลมจะหวนกลับมาเพื่อที่เป็นแรงต้านใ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 นเกียร์ต่อไปตัวนี้ครับช่วยให้ torque นะครับหรือรอบไม่หายเคยเคยขับไหมครับอยู่ดีขับไปแล้วเหยียบเหยียบปุ๊บแล้วรอบหายแล้วค่อยๆมานั่นแหละครับเพราะมันไม่มีแรงต้านในในในท่อครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่ผมเจอบ่อยสุดคือหนึ่ง คนขับก็สำคัญ หนึ่งคนขับนี่ก็สำคัญเลยนะครับถึงท่อคิดค้นมาดีแค่ไหนคนขับก็สำคัญอ่านี่ก็เป็นอีกเกณฑ์เล็กๆน้อยๆนะครับที่สมควรรู้ไว้นะครับ อธิบาย เพื่อที่ให้เข้าใจได้มากที่สุดนะครับอาจจะอธิบาย อ่าวนไปวนมาหรือซับซ้อนหน่อยแต่มันจะมีระยะข้างในนะครับลองดูเอา มาวันนี้มาดูโปร ท่อ นะครับอยากให้ทุกคนอุดหนุนนะครับท่อดีๆของเมืองไทยนะครับแหม อวยตัวเองมากเลย ท่อ T O D ดียังไงมีคนถามว่าทำไมมันมีหลายท่อน อันนี้บอกนะครับอันนี้คือคอ ท่อดีมีคอมีกลางท่อนกลางจะแถมให้สองอันนะครับแหมท่อนกลางแถมสองอันแล้วก็ไอออกท้ายปลายไดแถมหน้าเพลานี่ครับ เขาเรียกว่า three in one ซื้อท่อออกท้ายปลายไดอันเดียวได้ถึงสามอย่างสามแบบสามสไตล์เลยนะครับแต่ละแบบแต่ละสไตล์นี่แตกต่างกันเลยนะครับอันนี้คือท่อออกท้ายปลายไดนี่ ยาวนี่เลย ได้สี่ท่อนแต่เร็วนึง เบื่อ อยากจะขับให้มีเสียง เล้าๆหน่อยเราแถมตัวนี้ไปให้เลยครับนี่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วท่อเกรด A เดี๋ยวเราดูคลิปต่อไปว่าท่อธรรมดาแตกต่างกันยังไงนะครับนี่ไปได้ ปั๊บ เป็นหน้าเพลาเลยครับ ใส่หน้าเพลาได้เลย สปริงเกี่ยวนี่เลยนะครับนี่ สปริงเกี่ยวไปเลยจบนะครับนี่เป็นหน้าเพลาเลยออฟออกไม่วันนี้เป็นสนามแข่งรถเราเนี่ย remap แล้วอยากรู้ boost อยากรู้ช่วงต้นประมาณไหนไม่ต้องห่วงครับชักออกครับ ดึงออกครับ กลางลำ พร้อมสนามแข่งพร้อม remap พร้อมจูนนะครับพร้อมแซสเต็มระบบเลยครับนี่ อยู่บ้านรำคาญเมียบ่นครับนี่ถอดออก ไม่ต้องตัด ไม่ต้องต่อนะครับ แค่ปลายนิ้วสัมผัสนี่ เหมือนเดิม กลับมาใส่ออกท้ายไปได้เดิมๆหน้าเพลายังอยู่ เก็บข้างบนครับนี่เก็บโชว์ไว้เลยลูกค้า ที่อยากได้โปรนี้ ที เอ็น วัน ได้หมดนี่ได้กลางลำได้หน้าเพลา ออกท้ายปลายได ได้ท่อสามท่อในหนึ่งอันจ่ายเงินเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ พร้อมส่งถึงหน้าบ้านนะครับหน้าร้านอยู่ สี่พันห้าร้อย นะครับพร้อมติดตั้งส่งต่างจังหวัดอยู่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ดู โคตรคุ้มของคุ้ม ในเศรษฐกิจเมืองไทยนะตอนนี้นะครับซื้อน้อยแต่ได้มากนะครับ ถ้าเบ็ดเสร็จถ้าท่านซื้อสเปคนี้นะครับจริงๆแล้วต้องเสียเงินอ่าหน้าพันอันกำลังหนึ่งอันก็เป็นสองแล้วนะห้าพันแล้วซื้อออกท้ายไปได้เกือบหมื่นแต่วันนี้จ่ายแค่สามพัน เก้าร้อยเก้าสิบบาทนี่ นี่ได้ชุดนี้ไปเลยแถมนี่ แถมหน้าเพลา อันนี้อันเดียว จบหมดแล้วครับสำหรับโปรโมชั่นซื้อออกท้ายไปได้ ได้ชุดนี้ไปแล้วอีกอย่างหนึ่งเหนือนั้นอีกสำหรับคนที่มีหน้าเพลาอยู่แล้วนะครับอยากจะ ใช้ ออกท้ายไปได้ก็ซื้อท่อนท้ายไปได้มาใส่ได้เลยตอนนี้ออกเหมือนกันครับคนที่ใส่ท่อ ที โอ ดี อยู่แล้วนะครับนี่ อันนี้เป็นจุดเด่นของ ที โอ ดี เลยและก็เป็นจุดแข็งของแบรนด์ ที โอ ดี นะครับ ท่านใดนะครับที่มีท่อนะท่อหน้าเพลาอยู่แล้วสามารถซื้อนี่ครับแยกได้นะครับจากราคา สองพันเก้าร้อย นะครับนี่ สองพันเก้าร้อย เหลือ สองพันห้าร้อย นะครับจบเลยนะครับนี่จบเลย ไม่ลูกค้าท่านใดที่เป็น feel แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อเปลี่ยนแปลงบ่อยแนะนำนี่ครับ ช่วยอุดหนุนเลยนะช่วยเหลือกันหน่อยโอเคนะครับฝากด้วยนะครับฝากท่อของ ที โอ ดี ด้วยครับ